สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคนมาถึงข้อความกันแล้วนะ มาดูนะคะว่าวันนี้มีข้อความจากใครถึงใครกันบ้าง มีใครอยากจะบอกอะไรให้ใครฟังนะคะ วันนี้นะได้รับข้อความจากน้องนะคะ ชื่อน้องตาลเนาะจากลพบุรีนะคะ บอก พี่เมย์บ่นเจ็บไหล่หัวไหล่หลุดนะคะแล้วก็ น้องบอกว่าอยากจะส่งยานวดมาให้แค่ทาไม่ต้องนวดนะ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องตาลนะคะค่ะ วันนี้นะก็ขอบคุณออกสื่อเลย ขอบคุณมากๆจริงๆ น้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาดูกันซิข้อความหนึ่งในนั้นจะเป็นข้อความของน้องตาลหรือเปล่านะคะมาดูกันนะคะ มาดูค่ะข้อความสำหรับวันนี้นะคะ จากคนที่คุณนึกถึงเขาอยู่ มาดูกันนึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะเขาเรียกว่าอะไรพี่เมย์จะดูแรนดอมให้นะคะ ใครก็ได้ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ดูได้สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ข้อความวันนี้เป็นของคุณนะนึกถึงหน้าเขาให้ชัดเจนนะ มาดูกันว่าคนคนนั้นเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้มาดูกันกับไพ่10ใบที่พี่เมย์จะเปิดดังต่อไปนี้นะคะ พลังงานใบแรกนะ โอ้โห ใบแรกนะ เป็นพลังงานอะไรนะคะ ข้อความที่อยากจะบอกให้คุณฟังเนี่ย เป็นพลังงานของการที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเนี่ย คือพลังงานของความสำเร็จนะ ให้ไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจในความรัก ไว้วางใจนะคะ ในเรื่องของเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมความสำเร็จนะคะ ความสมหวังในความรักของเราอ่ะจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นั่นคือข้อความแรกนะ ดูใบที่2กันค่ะ ใบที่2ราชินีถือเหรียญความรักที่มีให้คุณน่ะแน่นอนเลยว่า เป็นพลังงานความรักที่มีให้คุณอย่างชัดเจนแล้วก็มั่นคงนะคะ ใบที่3คุณคือคนที่คอยฉุดดึงเขาอ่ะเหมือนเป็นพลังงานของคนที่คอยช่วยเหลือให้แสงสว่างนะคะ เมื่อมีคุณน่ะ อยู่ข้างๆมันทำให้เขารู้สึกว่า พลังงานของเขาอะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หรือคุณมีความหวังดีให้เขานะคะ แล้วก็ในสถานการณ์ที่เขาอะ เจอกับความทุกข์ยากลำบากอะคุณคือแสงสว่าง คือคนที่ฉุดดึงเขาแล้วให้สติเขานะคะ เป็นคนที่เป็นกำลังใจ เป็นคนที่เหมือนกับว่า พอคุณเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเขาให้เป็นคนที่เติบโตแล้วได้พบกับแสงสว่างนั่นเองนะคะ มาดูใบต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามแค่ไหน คนคนนี้ไม่เคยที่จะลืมเลือน ไม่เคยที่จะหยุดนึก หยุดคิดถึงคุณนะคะ เรื่องราวของคุณนะ The Emperor ขึ้นมานะคะ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะว่าถ้าวันใด วันที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ วันนั้นน่ะคือเราอ่ะจะฉลองด้วยกัน เขาจะไม่ลืมในคุณค่าความรักของคุณ ที่คุณน่ะมอบความรักและมอบคุณค่าให้เขาอย่างแน่นอน The Emperor คนนี้นะคะ จะ เขาเรียกว่าอะไร ในความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะ บทสรุปท้ายสุดแล้วนะคะ เราจะก้าวเดินไปนะคะ สู่ประตูของความสำเร็จแล้วก็ความสมหวัง มาดูอีก5ใบ มันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณมาพบเจอกัน และคนคนนี้อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณตั้งแต่แรกพบนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่2ดาบนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาอะลังเลใจนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีพลังงานของการที่แบบว่าตัดสินใจไม่ได้ มันมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจ แล้วอาจจะตัดสินใจในบางเรื่องไม่ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ยังยึดมั่นในความรักที่มีต่อคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วทำให้คุณนะคะ ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาก็ยังรักคุณ แล้วก็อยากมีคุณไว้ในชีวิต มาดูกันต่อนะคะ คนคนนี้ตอนนี้พลังงานของเขาอาจจะประสบปัญหาเนาะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ ไพ่ขึ้นมาเด็กถือเหรียญนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่กำลัง แก้ไขสถานการณ์เรื่องทางการเงินของเขานะคะ ในตอนนี้พลังงานขึ้นมาเด็กถือเหรียญเนี่ย เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าขอเวลาให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวพัฒนาตัวเองนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะบอกคุณว่าให้รอเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง และจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและจะกลับมาเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ได้เลี้ยงฉลองได้มั่นหมายได้แต่งงานนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเรียกว่าคุณน่ะเป็นกำลังใจ เป็นแรงใจนะคะ ที่ทำให้เขาอะ ลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้ฝ่าฟันนั่นเองนะ มาดูใบสุดท้ายบอกว่า โอ้โห ใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายเนี่ยคือ แน่นอนเลยนะคะ ที่อยากจะบอกอะ เราจะได้สร้างครอบครัวกันอะวันเวลานั้นเนี่ยที่มาถึงรอคอยเขาหน่อยนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายในเส้นทางของเรา แต่ว่าวันนั้นต้องมาถึงแน่นอนให้เชื่อมั่นเชื่อใจเขานะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไร หรือไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะมีใครหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ จงรับรู้ไว้นะคะว่าคนคนนี้เขาไม่เคยที่จะหยุดรักคุณเลย เขาไม่เคย ที่จะสงสัยในคุณค่าของคุณ สงสัยในความรักของคุณ และมันเป็นโชคชะตา มันอาจจะมีเรื่องมีราวที่มาเป็นบทพิสูจน์ความรักของคุณ เขาอยากจะให้คุณอดทนกับอุปสรรคใดๆ รอวันที่คุณทั้งคู่จะได้สมหวังในความรักด้วยการจงรอคอยเขานะคะเขาอาจจะต้องใช้เวลาแล้วเขาอยากจะบอกให้คุณนั้นได้รอคอยเขานั่นเองนะคะ ให้ก้าวไปถึงวันที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังด้วยกัน ทีนี้เรามาดูนะคะไพ่ Romance Angel 3 ใบนะคะ ดูไพ่ Romance Angel 3 ใบ จะบอกอะไรเราบ้างนะคะ Codependency ใครคนนึงเสพติดนะคะเขาเรียกว่าคิดถึงแฟนตลอดอะนึกถึงตลอดหยุดทำงานเมื่อไหร่ไม่ยุ่งเมื่อไหร่คือแบบว่ามีจังหวะเวลานี้นึกถึงตลอดเวลานะคะพลังงานใบที่2อธิษฐานร้องขอเขาเรียกว่า เป็นคนที่แบบคิดในแง่ดีในเรื่องราวของความรักนะคะให้มองในแง่ดีแล้วภาวนาจิตนะคะเขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณยิ่งภาวนาจิตนะคะพูดในแง่ดีคิดในแง่ดีนั่นน่ะมันจะส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูใบที่3นะคะใบที่3บอกว่าอะไร romantic feeling นะคะให้แสดงความรักความโรแมนติกออกไปนะคะ แล้วถ้าใครหลายคนบอกว่าพี่เมย์แล้วถ้าตอนนี้แฟนไม่อยู่โรแมนติกกับใคร โรแมนติกกับตัวเองไง ถ้าแฟนไม่อยู่อยู่ห่างไกลกันก็ส่ง message นู่นนี่นั่นแต่แบบว่าถ้าเงียบกันอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าแสดงความห่วงใยถึงเขาจะเงียบเราก็แสดงความห่วงใยสม่ำเสมอตอบไม่ตอบเรื่องของเขาแต่กับตัวเองของเราเราจะต้องรักตัวเองให้มากแล้วก็มีความโรแมนติกกับตัวเองโรแมนติกกับตัวเองคือยังไงรักตัวเองนะคะดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข นะคะอาจจะมีแบบว่าไป ปักแจกันดอกไม้เด็ดดอกกุหลาบตัดดอกกุหลาบในสวนมาปักแจกันเนี่ยโรแมนติกกับตัวเองแล้วจุดเทียนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็โรแมนติกกับตัวเองแล้วหรือว่าแบบว่าดูหนังดูซีรีส์ในมุมของแบบรักอะไรที่เป็นรักแบบชวนฝันนวนิยาย Fairy Tale Story ที่แบบทำให้อิ่มเอมทำให้มีความสุขนั่นคือการสร้างอารมณ์แห่งความโรแมนติกให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับตัวเองและพี่เมย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ การ grounding คืออยู่กับธรรมชาติทำสมาธิท่ามกลางธรรมชาติเท้าเปล่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นการเพิ่มพลังชีวิตของคุณนะคะโดยการที่คุณหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยพี่เมย์จะแนะนำนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะลองทำดูถ้าคุณบอกว่ามีพลังงานร้ายๆพลังงานลบๆเข้ามาสัมผัสตัวตนของคุณบ่อยๆคุณทำได้ดีมากๆจะดีมากๆยิ่งถ้าคุณตื่นเช้ามาตอนเช้าลงไป grounding นะคะเท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินพื้นหญ้าหินทรายหรือพื้นน้ำได้นะคะหรือไม่มีทั้งหมดนี้พี่เมย์สัมผัสใบไม้ นะคะใบไม้ต้นไม้ดอกไม้ที่มีชีวิตนะคะที่มีชีวิตท่ามกลางแสงสว่างนะคะของพระอาทิตย์ในยามเช้าหลับตาหายใจเข้าลึกๆ8เซตนะคะเข้าออกนับ1เข้าออกนับ2อย่างเงี้ย8ครั้งนะคะพอมีสติแล้วเขาบอกว่าสติแบบมีสมาธิกับตัวเองแล้วทำไงต่อคะ ให้นึกถึง แสงพลังของแสงอาทิตย์พลังของดวงดาวพลังแห่งความเข้มแข็งของดินน้ำลมไฟทั้งหมดพี่เมย์จะบอกแบบนี้นะเอาพลังของจักรวาลนี่คือพลังของจักรวาลและความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวเองนะคะหรือคุณจะนึกถึงสิงโตได้พลังตอนนี้คือเป็นพลังของ Lion Gate Portal นะคะคุณจะนึกถึงพลังของความแข็งแกร่งของตัวเองก็ได้เป็นแสงสว่างอันเจิดจ้าที่ลอยหมุนเป็นวงกลมก็ได้ค่ะให้นึกแบบเนี้ยแสงอาทิตย์ดวงดาวพลังแสงพลังความเข้มแข็งของพลังของไลออนหรือพลังของดินผืนดินผืนน้ำลมนะคะแล้วก็ความร้อนเปลวความร้อนหรือแสงอาทิตย์นะคะก็เป็นตัวแทนของแบบไฟนะแล้วทั้งหมดเนี้ยคุณก็จินตนาการว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นลำแสงที่รวมตัวกันสว่างเจิดจ้าเป็นแสงแห่งความอบอุ่นและปลอดภัยให้นึกแบบนั้นนะคะนึกเลยเป็นแสงสีเขียวทอง คือเขียวทองอ่ะ เขียวอลามอ่ะเขียวอลามคือเขียวออกทองนะคะเขียวปนทองให้คุณนึกแบบนั้นนะพี่เมย์จะนึกแบบเนี้ยทำไมนะคะเขียวปนทองเนี่ยเป็นพลังงานของแสงสีที่แบบดึงดูด สิ่งต่างๆความดีความงดงามความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ แต่เป็นความเชื่อของพี่เมย์นะเพราะว่าจักระ หัวใจคือจักระสีเขียวนะคะสีเขียวแล้วก็คราวจักระสีขาวหรือสีทองนะคะเป็นพลังงานของหัวใจกับคราวจักระทำงานร่วมกันคือแรงดึงดูดทรงพลัง แล้วทีนี้เวลาเราจินตนาการให้จินตนาการเป็นลำแสงเนี้ย วิ่งเข้ามาที่ตัวเราแล้วก็เป็นเกราะป้องกันตัวเราจากสิ่งชั่วร้ายและดึงดูดแต่สิ่งงดงาม ความโชคดีโชคลาภวาสนาสุขภาพความรักแท้อันเป็นนิรันดร์อยู่กับเราให้คุณจินตนาการแล้วให้คุณพูดกับตัวเองพึมพำพูดกับตัวเองเลย ด้วยพลังแห่งจักรวาลด้วยพลังแห่งแสงอาทิตย์พลังแห่งดวงดาวอันเจิดจรัสพลังแห่งความเข้มแข็งของสิงโตและความแข็งแกร่งของจิตใจความรักอันบริสุทธิ์อันกว้างใหญ่พลังแห่งธรรมชาติดินน้ำลมไฟรวมตัวกันเป็นพลังแห่งแสงสีทองสีเขียวทองอันเจิดจ้าปกคลุมล้อมรอบตัวข้านี้ ดึงดูดความงดงามและสิ่งดีๆโชคลาภวาสนา ความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเหลือเฟือสุขภาพและรักแท้อันเป็นนิรันดร์ พูดแบบนี้กับตัวเองค่ะ ในตอนเช้านะ นี่คือพี่เมย์สอน grounding grounding คือทำสมาธิกับธรรมชาติ แล้วเพิ่มพลังเหล่านี้ให้กับตัวเอง คุณน่ะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าปกป้องจากพลังงานลบๆ แล้วดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ยิ่งคุณทำได้ทุกวันทุกวันพลังงานของคุณจะอยู่ในระดับการสั่นสะเทือนที่สูงนะคะ แล้วคุณจะแบบว่าหลับตาภาวนาจิตท่องคำ affirmation ฉันมั่งคั่งร่ำรวยหรืออะไรเงี้ย คุณจะดึงดูดได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ และวันนี้เป็นพลังงานที่พี่เมย์อยากจะแนะนำด้วยนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่บอกว่าเจออุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมายทำยังไงดี พลังงานลบแบบเต็มไปหมดทำไงดีนะคะ grounding ทุกวัน grounding บ่อยๆ แล้วก็คิดแต่พลังงานที่เป็นแบบว่าเรื่องราวพลังงานบวกทิศทางบวกรักษาแสงสว่างตัวเองไว้นะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปที่พี่เมย์อยากให้พลังงานเหล่านี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เนี่ยต้องเป็นอะไรที่เป็นแสงสว่างเจิดจ้าอย่างทรงพลังเหมือนพระอาทิตย์ที่มอบให้กัน ความรักอันอบอุ่นนะคะทีนี้เรามาดูข้อความกันนะคะข้อความในใจของเขาเป็นข้อความความรัก อันนี้คือข้อความที่อยากจะบอกแล้วมาดูข้อความในใจของเขาซิสัก5ใบ ขอสุ่มจับ5ใบนะอ่ะมาดูกันข้อความนั้นเกี่ยวข้องกับคลิปนี้เป็นของคุณหรือของเขาก็ได้นะ ฉันเสียใจที่ฉันรักษาสัญญาไว้ไม่ได้นะคะมีรักษาสัญญากันไว้ไม่ได้สัญญาอะไรกันไว้ พลังงานใบที่2บอกว่า ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรักคุณมากขึ้นเท่านั้นมาดูพลังงานใบที่3นะคะบอกว่า ฉันสงสัยฉันดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ <laughs> เอาล่ะ FC พี่เมย์บอกเขาทีเขาเป็นอะไรในสายตา FC เขาถามว่าเขาเป็นใครในสายตาคุณ เอามาดูใบที่4ค่ะ ใบที่4บอกว่าฉันห่วงใยคุณมากแต่คุณไม่เคยห่วงใยฉันเลยและนั่นคือปัญหา ที่ไหนล่ะเขาสวดมนต์ให้เธอทุกวันนะเธอ <laughs> อ่ะมาดูพลังงานใบที่5บอกว่าอะไรคะ ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนไม่แคร์แต่จริงๆแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้า <laughs> โอ้ย ปากกับใจไม่ตรงกันนะคนเราดิมาดูข้อความ Original Love Message นะคะ Original Love Message ขอ5ใบเอาสับไม่เยอะหรอกอะสุ่มมาพลังงานใบแรก How do I live without you ฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีคุณเนี่ยเขาพูดอะจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีคุณนั่นอ่ะรักหมดใจใบที่2 I just need to be with you ฉันแค่อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณแค่นั้นเองไม่มากไปกว่านี้ไม่น้อยไปกว่านี้แค่ขอให้เราอยู่ด้วยกันได้ไหม FC พี่เมย์ว่าไงคะ พลังงานใบที่ 3 I really miss you เขาบอกฉันคิดถึงคุณจริงๆ ใบที่ 4 นะคะ ใบที่ 4 Please be patient with me my love อดทนกับฉันหน่อย รอคอยฉันหน่อยนะ เหมือนข้อความเนี่ย รอคอยเขาหน่อยนะคะ พลังงานใบที่ 5 บอกว่า my heart so much hurt now เขาบอกตอนนี้หัวใจมันเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังแก้ไขหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้ามันต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายนะเขาอยากจะให้คุณอดทนรอคอยเขาหน่อยนะคะ เขาจะเป็นคนที่เขาบอกเลยว่าอนาคตของเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาจะทำให้คือทำทุกวิถีทางให้อนาคตของคุณทั้งคู่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานานแต่ขอให้อดทนรอคอยในวันที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่เทพเจ้ากรีกกันนะคะว่าเทพเจ้ากรีก ให้คำแนะนำอะไรบ้าง 3 ใบ ขอดูพลังงานจากเทพเจ้า 3 ใบนะคะ พลังงานจากเทพเจ้าบอกว่านะคะ Underworld นะคะ พลังงานลบอย่าให้มีนะคะ เคลียร์พลังงานลบออกจากตัวเองให้หมดเลย พลังงานลบใดๆอย่าให้มีติดตัวนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นอะไรเนี่ย อ่านว่า festivity festivity การเฉลิมฉลองนะคะ พลังงานนะคะ การเฉลิมฉลอง คุณอย่ามีพลังงานลบและเรื่องดีๆจะเข้ามาหาคุณ เข้ามาถึงตัวคุณได้นะคะ อย่าให้มีพลังงานลบอยู่กับตัว ถ้าคุณมีพลังงานลบอยู่ตัว เรื่องราวดีๆเข้ามาไม่ถึงคุณแน่นอน เพราะว่าพลังงานลบเขาจะเป็นล็อก ไปบล็อกพลังงานดีๆไม่ให้เข้าถึงตัวคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องสร้างพลังงานที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร สร้างพื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พี่เมย์บอก เดินบนเส้นทางของความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณเดินบนเส้นทางของความศักดิ์สิทธิ์ สร้างพื้นที่ตัวเองให้เป็นพื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือคุณเปิดรับโชคลาภวาสนาและเชื่อโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณมีพลังงานลบ พลังงานลบก็คือไปบล็อก ไปหยุดโชคลาภวาสนานะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเข้ามาไม่ได้ เพราะว่ามีพลังงานลบ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะเขาจะไม่เข้ามาหาพื้นที่ที่เป็นพลังงานลบเขาไม่มา เขาจะมาต้องมาในพื้นที่ที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ ความรักความเบิกบาน ทำไมพี่เมย์ถึงบอกว่าสถานการณ์จะเป็นอะไรไม่ต้องไปสนใจ คุณต้องสร้างตัวเองของคุณอะให้อยู่ในทิศทางที่เป็นแสงสว่างและรักษาพลังงานลบไว้เสมอนะคะ เพราะสิ่งดีๆเขาจะเกิดขึ้นในพื้นที่ดีๆ โชคลาภวาสนาก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเบิกบานความสุขสนุกสนานนะคะ เพราะฉะนั้นนะถึงมันจะฝืนใจ ถึงมันจะต้องแบบว่ามันต้องยากลำบากต้องฝึกค่ะนะคะถ้าคุณไม่ฝึกคุณจะออกมาจากความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจไม่ได้ เพราะว่าอะไร คุณยิ่งจมอยู่ในความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจความเจ็บปวด คุณจะยิ่งดึงสถานการณ์เหล่านั้นให้ยืดยาวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้มแข็งแล้วตั้งสติต้องหลุดพ้นต้องปล่อยวาง ง่ายที่สุดอย่างที่พี่เมย์บอกก็คืออยู่กับลมหายใจเข้าและออกให้รับรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วดึงสติกลับมาเอาความสุขมาใส่ เอาจิตสงบมาใส่นะคะดึงพลังงานบวกให้อยู่กับตัวเองฝึกบ่อยๆนะคะเขาเรียกว่าเอาจิตกลับบ้าน เอาจิตกลับบ้านก็คือต้องมารับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าหรือออกอยู่ตอนนี้ เวลาพี่เมย์พูดพี่เมย์ก็ไม่รู้หรอกว่าหายใจเข้าหรือออก เพราะว่าจิตอยู่กับคำพูดนะคะว่าสิ่งที่เราต้องพูดอธิบายคืออะไร จิตจะรับรู้ได้ทีละสิ่งทีละอย่าง นะคะ มาดูพลังงานใบที่3นะ ใบที่3บอกว่าอะไรคะ Protectess นะคะ คุณน่ะมีผู้ปกป้อง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่แล้วนะคะ ในตัวตนของคุณน่ะ พลังงานของคุณน่ะ จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณน่ะ พร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ เพียงแต่ว่าให้คุณเอาพลังงานลบออกไป เคลียร์พลังงานลบออกไป แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณขออะไรก็จะได้ เพราะว่าอะไร ถ้าพลังงานคุณน่ะอยู่เทียบเคียงในระดับเดียวกัน ไม่ใช่เทียบเคียง อยู่ในระดับเดียวกัน คือคุณสร้างตัวเองให้พลังงานคุณน่ะ เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ เป็นพลังงานในทิศทางบวก คิดแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเชื่อมโยงถึงคุณได้ คุณขออะไรก็ได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วอธิษฐานขอ หลับตาอธิษฐานขอ คุณขอได้เลย แต่ขอให้คุณอยู่ในทิศทางของคนที่เดินบนเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ แล้วอยู่ในพื้นที่ของความศักดิ์สิทธิ์ ก็คือในทิศทางบวกที่ไม่คิดอะไรที่เป็นความพลังงานลบ ความสงสัย ความที่เป็นแบบว่าความกังวลใจ ความกลัวอะไรต่างๆ ถ้าคุณไม่มีนะ เวลาคุณอธิษฐานขอพรนะคะ ให้ขอพรด้วยความสุขนะคะ เหมือนกับคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว คุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณขอพรแบบนั้น คุณจะได้รับพรอย่างรวดเร็วนะคะ และนี่ก็คืออีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่พี่เมย์อยากให้พลังงานนะคะ แล้วก็วันนี้สอนเรื่อง grounding ไปอยากให้ทุกคนทำนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานการเชื่อมต่อของจักรวาลนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานที่สามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับจักรวาลได้นะคะ คุณสามารถที่จะดึงพลังงานตอนนี้ที่ทรงพลังเนี่ยนะคะ ดึงมาไว้ที่ตัวตนของคุณมาเพิ่มพลังงานชีวิตให้คุณแล้วคุณก็อธิษฐานร้องขอภาวนาจิต ช่วงนี้ manifest ทำเลยนะคะ ทำอย่างขมักเขม้นหรือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากกับการรับฟังวันนี้แหละ ติดอ่างแล้วพี่ <laughs> ขอบคุณมากกับการรับชมนะคะจนจบท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณนะคะ FC นะคะที่ส่งของมาให้พี่เมย์แล้วก็สนับสนุนช่องนะคะซื้อน้ำชากาแฟให้พี่เมย์บ่อยๆด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้เขาเรียกว่าความรักที่มอบให้กันนั้นนะคะขอเป็นพรกลับไปขอให้คุณน่ะได้สิ่งที่คุณปรารถนาประสบความสำเร็จมีอนาคตสิ่งที่คุณฝันเกิดขึ้นกับคุณฉับพลันทันใดอย่างที่คุณต้องการด้วยเถิดนะคะขอบคุณมากๆเลยที่รักกันมากมายแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาพลังงานบวกไว้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตรักทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับน้องที่จะส่งของ <laughs> ส่งยามาให้พี่เมย์นะคะขอบคุณมากๆนะคะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ